ครับครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมมาก็มี เอฟ ซี นะครับคุณขจิตนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
มาดเหมือนนักการเมืองนะครับ <laughs> เมื่อนี้คุณขจิตสนใจอยากมาเบิ่งทุทุเรียนครับ
<laughs> การดูแล การดูแลการบำรุงรักษานะครับ คืออยู่สวนผมนี่ ผมมักว่ามันมีคนเฮ็ดได้ระบาดนี่ผมมาเฮ็ดทั้งทั้งที่มีความรู้เรื่องการเกษตร แต่ว่าผมเฮ็ดบ่ประสบผลสำเร็จ แรกๆนี่ ผมปลูกหกสิบต้น
เออปลูกหกสิบต้นเหลือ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 ยักต้น
ครับ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่หกต้น
หกสิบต้นเหลืออยู่หกต้นครับ
<laughs>
คุณขจิตครับ เป็นเอฟ
ครับ
ซี ผมนะครับ ผมปลูกทั้งหมดสิบสามต้นยังบัดทุกต้นเลยครับเมื่อนี้วิธีการปลูกมื้อนี้คุณสจิตเลยสนใจว่าผมปลูกแบบไหน
อ๋อครับ ครับการบำรุงดูแลรักษาเฮ็ดแนวใดก็เลยมาหาพี่หมอเพิ่นว่า
ก็ได้สิว่า
โอ้ยซอยสาธิตวิธีการให้ผมเบิ่งแหน่ว่าการบำรุงรักษาแนวใดผมปลูกมากขึ้นใหญ่ขึ้นมานี่ เบื้องต้นนี่
อ้าวมาเบื้องต้นนี่ครับเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็
ของผมใหญ่ขึ้นมาซ้ำนี่
ครับ
มันก็ตายลงตายลง
ครับ ครับต้นต้นนี้ก็คือผมต้นนี้ผมใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับเอามาเบิ่งอีกต้นนึงพาคุณไปย่างเลาะอันนี้อันนี้ต้นนึงครับเนี่ยอ่าอีกมาเบิ่งอีกต้นนึงครับเนี่ยนะครับ
ครับครับ โอ
เห็นบ่
้
อันนี้
แตกยอดยางงามเลย
อันนี้เพิ่งแตกยอดนะครับ แตกยอดออกมาอย่างอย่างงามเลยครับเนี่ยแตกแตกยอดออกมาอย่างงามเลยครับเนี่ยคือผมวิธีที่ผมเฮ็ดใส่สูตรที่ผมจะเฮ็ดให้คุณขจิตเบิ่งครับอันนี้
โอ้ ครับขอบคุณครับ
อันนี้ต้นผมซื้อมาสองร้อยบาทเลย
อ๋อครับครับ
อ่าซื้อสองร้อยบาทอันนี้มาเบิ่งอีกต้นนึงครับอ่าคุณขจิตปลูกปลูกคักแน่ปลูกหกสิบต้นเหลือหกต้นครับต่อไปคุณจะคิดต้องเหลือบ่ทุกต้นครับ
ครับ
อ่า
ถ้าถ้าซ้ำนี่เลี้ยงง่ายอยู่ตามที่ผมเฮ็ด
ครับ ครับเฮ็ดนี่อ่ะ
เอ่อต้นซ้ำนี่ขึ้นมาเลี้ยงเลี้ยงมาได้ซ้ำนี่
ครับ อันนี้ผมซื้อต้นละเจ็ดสิบบาทได้นี่
ครับ
อันนี้ซื้อมาต้นละเจ็ดสิบบาทแตกแตกใบดีดีบ่นี่
ครับ ดีครับดีครับ
โอเคอ่ามาอีกต้นนี้มาอีกต้นนี้ครับนี่อีกต้นนี้ครับนี่แตกยอดบ่
โอ้กำลัง
กำลังกำลังแตกยอดครับ
แท่งยอดขึ้นทุกทุกทุกกิ่งเลย
ครับ ครับทุกกิ่งเลยครับ
อ๋อ
อ่า
โอ้
เดี๋ยวครูพาคุณคิดไปเบิ่งอีกต้นหนึง
ครับ
เดี๋ยวก่อนผมพาไปสาธิตอ่ามาเบิ่งอีกต้นนึงนะครับนี่คิดว่ามันเป็นว่าแบบก็มีแสงแดดดิตัวนี้มันอยู่ในหุ่มแบบที่เห็นบ่เบิ่งเบิ่งใบที่คุณอยากเห็นบ่
ครับ
ใบมันแตกเห็นบ่งามงามบ่
งามครับงามงามงาม
อันนี้ผมซื้อมาร้อยเดียวเลยครับนี่ครับ
เบิ่งมันสดชื่นจึงว่า
ครับ
เบิ่งของเพิ่นก็คือบ่ซุ่มปานใดแต่ของผมมีน้ำบาดาลระบบน้ำผมวางไว้ดี
โอ้มีน้ำบาดาลโอ้
ผมเปิดน้ำใส่ทุกมื้อทุกมื้อแต่ว่ามันก็ยังตายอยู่
ครับ ครับอ้าววันนี้มาไปเบิ่งต้นผมจะพาสาธิตวิธีเฮ็ดมื้อนี้ละ
อ๋อดีครับดีครับ
เริ่มจากที่ปลูกที่แรกจนเท่าเดี๋ยวนี้นะครับว่าเป็นจังไดครับ
ครับ
ผมอ่ามาเบิ่งนี่ครับอ้าวต้นนี้นะครับอ้าวมาเอามาครับต้นไหนที่ครับต้นนี้ผมปลูกตั้งแต่มื้อที่แรกได้บ่เห็นนะครับผสมนี่ปลูกก็ปล่อยไปเลยจนหากมันเห็นบ่นี่
อ๋อครับ
จนหากมันโผล่ขึ้นมาดิมันยุบลงไป เห็นบ่สังเกต
อืม
ต้นนี้เพราะว่าผมตั้งทดลองว่าถ้าเฮาบ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังปล่อยไปปลูกธรรมชาติเนิ่นดินซื่อมันจะเป็นในสภาพเป็นเป็นเป็นแบบนี้แหละใบกระร่วงนะครับเห็นสังเกตว่าใบร่วงหมดเลย
ครับ
ที่นี่ผมก็เลยสิผสมให้เบิ่งมามื้อนี้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับวิธีผสมอ่ะอันดับแรกใส่ดินนี่นะครับนี่ไอ้ซื้อมาถุงละ ถุงละยี่สิบบาทครับยี่ห้อนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนมัก
อ๋อเป็นดินปลูกธรรมดาเนาะ
ครับดินปลูกธรรมดาเนี่ยครับ
ซึ่งมีขายทั่วไปครับในในในท้องตลาดนะครับ
อ่า ครับมีขายทั่วไปทุก
แต่ว่าสิเป็นต่างยี่ห้อเนี่ยอิหยังก็ได้
ครับ ครับเออเอาสิตัวนี้ปุ๊บผมเห็นเบิ่งครับ
ครับ
มาเพื่อห้องแพทย์แต่นี่ครับ นี่เขาใส่บ่ต้องอื่นไกลหรอกครับนี่ใส่ตัวตัวนี้ละนั่นแหละก็โรยไปครับโรยรอบ เห็นไหมนี่
เบิดกระสอบเลยบ่พี่หมอ
ใส่จักเครื่องกระสอบครับความเหมาะสมมัน
อ๋อครับครับ
นี่ครับให้ให้ใส่ร้อยรอบก่อนครับ นี่เขาเรียกว่าร่องพื้นนะครับนี่
ครับ
นี่ผมผมใส่ร่องพื้นไว้ก่อนนี่หน้าๆแบบเลยครับนี่บ่มีตายครับ นี่ครับเพราะว่ามันจะกบโอเคเรียบร้อยนะกบหักแล้วอันขั้นตอนต่อไปครับ นี่ดินครับนี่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 กองดินคุณกระจิตนี่
อ๋อ
นี่ครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเห็นเบิ้ง
ต้องต้องมาผสมดินนี่ตัวนี้อีก
ครับ ครับเป็นผสมดินตัวนี้ครับนี่
ครับ
อ่าเฮ็ดจังไดผสมเลยครับเอาตัวนี้ได้แต่ความเหมาะสมเลยเด้อ ครับนี่ผมผสมเบิ้งนี่ครับ เอาดินมากองไว้นะครับนี่
โอ้แต่ว่าดินดินอยู่สวนผมดีกว่านี่หน้าดิน
โอ้ยดินก็แห้งดีครับอันดินผมเอาดินทรายได้คุณคุณไปเห็นเห็นบ่นี่ เป็นดินทรายธรรมดาเลย
ครับ
ผมผสม นี่ครับ
อืม
นี่ครับผสม ผสมมันจะเป็นเบ้ากว้างมาเรื่อยๆครับ
ครับ
มันดินทรายบ่ค่อยดีปานใด
ครับครับมันต้องเป็นหน้าดินเนาะ
ครับเป็นหนาดินครับ
ถ้าสิให้ดิน
ให้ให้ถ้าดินถ้าดินหนาดินแห้งดีครับ
ถ้าสิให้ดีต้องเป็นหน้าดิน ที่มีสีคล้ำๆเนี่ยเพราะว่ามันมีอินทรีย์วัตถุในดิน
ครับ นี่ครับถุงหนึ่งผมใส่บ่ได้นี่
อันนี้เป็น เป็นดินชั้นล่างที่เขาแก่มาขายเนาะ
ครับ ครับดินเขาแกมาขายครับนี่
ครับ
อันนี้ดินเขาแกมาขายผมมาใส่ซื้อ ครับ อ้าว
อืม
หลังจากเขาผสมแล้วนี่สิเฮ็ดจังไดสินี่ อ้าวสมมติผสมข้าวนี่ครับที่นี่ที่ติดเห็นบ่นี่
ครับ
ปึ๊บเลยครับนี่ ใส่ลงไปครับ
อ๋อไปรอบต้น
ครับรอบต้นครับ ครับ
เฮาเฮาบ่ได้พรวนนี่บ่พี่หมอบ่บ่
บ่บ่บ่จะไปอย่าพ่วนครับหากขาดห้ามเด็ดขาด
อ๋อครับครับครับ
ห้ามพ่วนครับพ่วนหากขาด
โอ้
นี่ครับให้แบบนี้ครับ เพราะว่าต้นมันสิใหญ่ขึ้นมาหากมันหอดมันก็สิ ครับ
อืม
แต่ตัวนี้ครับนี่อย่าอย่าใส่ดินหลาย ตัวนี้ ตัวตัวนี้สำคัญครับตัวนี้ใกล้ๆหากมันนี่ เขาเขาเขาจะใส่หลาย
ครับ
ใส่เขานิดนิดนึงเดี๋ยวมาหามันมันสีเน่านี่ครับ
อ๋อครับครับ
ครับตัวนี้ให้ใส่หน่อยๆครับนี่ โคหักนิดนึงครับ ตัวนี้สำคัญตัวใกล้ๆต้นมันนี่
ครับ
นี่เฮ็ดให้สาธิตด้วยนี่โอ้นี่ เอฟ ซี ให้เนี่ย เอฟ ซี คนนึงมาเบิ่งอีกแล้วมาเบิ่งคุณสุภาพ มาเบิ่ง เอฟ ซี การปลูก การปลูกทุเรียน เมื่อนี้สาธิต เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี สุภาพ เอฟ ซี ขจิต มาเบิ่ง
การปลูกทุเรียน
ครับการปลูกทุเรียนนี่ครับ
ทุเรียนหลายต้น
ผสมแล้วนั่นสิผมมีนั่นสิล่ะคุณขจิต
โอ้ ครับครับ
เห็นอะไรเห็นจังไหนที่นี่ ครับเห็นบ่ สังเกต เรียบร้อยแล้วฟังกบครับที่นี่
อ๋อ
อ่าฟังกบเลยครับที่อ่า
ขั้นตอน ซ้ำนี่เนาะ
ครับซ้ำนี่ครับยากบ่
บ่ยากครับ
ครับฟังกบครับ
โอ้ยครับผมมาศึกษานี่ก่อน จังไปเฮ็ดของสิบ่ตาย
ครับ
ปลูกตั้งหกสิบต้นเหลือหกต้น
นี่เฮ็ดแบบนี้บ่มีตายดอกงามนะหมดครับ นี่เรียบร้อยแล้วบ่เฮ็ดแล้วจังไดครับขึ้นนี่เฮ็ดที่นี่
ครับ อ๋อ
เอาตัวนี้ตีลงไปจังหน่อยให้มันแน่น วันนี้ผมจะบอกสาธิตวิธีหดน้ำที่นี่ครับ เรียบร้อยแล้วหดน้ำ เดี๋ยวหดน้ำเบื้องต้น
อ๋อใส่น้ำประปาธรรมดานี่บ่ครับ
ใส่น้ำประปาครับผม
อ๋อ
ครับวิธีหดน้ำไม่หดจากข้างบนลงมาข้างล่างครับ เพราะว่าทุเรียนใช้เวลาในการหดบนหดแป๊บเดียวสิไปเฮาต้องหดหดจากเทิงมานะครับหดใบทุกทุกทุกใบสิครับนี่
อ๋อครับ
เขาต้องหดจากใบลงมาสิครับเพราะมันเป็นการชาล่างแล้วหดจากลำต้นลงมาครับ หดใบล่างทำความสะอาดก่อนครับ เสียดายตัวนี้ผมมาเอาไว้ที่สาธิตมันก็เลยมันมันบ่งามม้วนนี่เฮ็ดไว้แล้วอันนี้เพิ่งมาเฮ็ดนะครับหลังจากปลูกมานี่ ปลูกมานี่เขาก็ได้แต่เดือนกรกฎาคมเดือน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 ที่เจ็ดครับ
ครับ
เขาต้องหดน้ำบัดนี้หดน้ำพยายามหดจากเงามันนี่ครับอย่าไปหดรอบให้มัน
อืม
ตรงเงานี่ใส่เวลาหดโดนๆครับ ให้เปียกครับ นี่คือการหดน้ำ
อืม
อันนี้สาธิตการหดน้ำเบิ่งครับเดี๋ยวผมพาคุณไปเช็คเบื้องต้นที่มันใหญ่มันสูงมาพร้อมกันอีกทั้งหน้าบ้านไปย่างไปเบิ่งอีกครับเอาเป็นสาธิตครับแค่นี้เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าบ้าน
ครับครับ อ๋อไปเบิ่งต้นที่
ต้น
ใหญ่แล้ว
เออต้นใหญ่แล้ว นี่ครับต้นมันอยู่ใกล้บ้านเขาดูแลรักษาให้มาคุณเมื่อกี้พบใส่ฟางเรียบร้อยได้เฮ็ดขึ้นเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อครับครับ
ผสมดินแบบเมื่อกี้เพื่อเห็นว่าใบมันต้นนี่คงที่เลยครับบ่มีตกเลยครับนี่ซื้อ
อืม บาดนี้
อ้าว
ของพี่หมอนี่ รดน้ำประจำเปียกชื้นทุกมื้อเลยบ่
ผมหดทุกมือครับไม่เว้นแต่ละวันเลยครับหดทุกมือครับตัวนี้หดทุกมือนะครับครับนี่คืออันนี้อันนี้ต้นถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับมัน
อ๋อครับ ครับ
ซื้อมามือเดียวกันครับนี่
อืมกับต้นที่สาธิตว่าหนึ่งหั่น
แตกต่างกันว่าเออเมื่อกี้นะครับมือมือเดียวกันครับ
อ๋อครับครับครับ
ซื้อมามือเดียวกันครับอันนี้ต้นนึงครับนี่ ครับอีกอีกต้นนึงครับ ล่องล่องยกมือกันบ้างเลย
ครับผมสูงร้อยหกสิบเจ็ด
เห็นไหม ครับ
ผมยืนขึ้นสุดเมื่อนี่ประมาณ สองเมตรเศษๆ
ครับ
แสดงว่าต้นนี้อยู่ที่ประมาณสองเมตรกว่า
ครับเห็นว่าใบใบแตกเห็นไหมครับนี่แตกแตกใบเหรอเห็นบ่
ครับ
แตกยอดปุ๊บนี่ครับ
อืม
นี่ต้นมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วฟางครับเห็นบ่ ผมผสมแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับนี่เฮ็ดเฮ็ดมาเลยครับนี่บ่ต้องใส่อย่างอื่นครับ
ครับ ครับครับ อ๋อได้ความรู้แล้วครับ
ใส่แค่นี้อ่า ครับเบิ่งอีกต้นนึงครับที่ไหนคนไปเช็ดเบิ่งต้นสุดท้ายครับเมื่อเออครับนี่อีกต้นนึงครับนี่ อันนี้ก็คือกันครับเห็นบ่ฟางผมใส่นี่ครับ ฟางนี่สำคัญอยู่หน้าเขาเขาก็บ่อยากเอามาใส่ครับนี่นี่
ครับ
โอเคนี่ต้นนี่ ซื้อมาพร้อมกันได้น่ะ ใหญ่แตกต่างกันบ่
เดือนเดือนกรกฎา
กรกฎาครับปลูกนะครับ
ครับ
ถ้าบ่เชื่อเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ครับนี่เป็นเรื่องจริงครับนี่อันนี้คือครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี มีหยังอยู่กับพี่น้องจะเข้าเนี่ยอ้าวครับ
อ๋อไอ้การปลูกทุเรียนนี่นะครับบ่แม่นของยากเกินไป แล้วก็บ่แม่นของเฮ็ดง่าย แต่ก็บ่สุดวิสัยที่สิเฮ็ดได้ ขอเฮา มันศึกษาหาความรู้ บ่แม่นเฮ็ดตามใจเจ้าของคือผม ผมเฮ็ดตามใจเจ้าของเพราะผมก็เรียนเกษตรมาผมคิดว่าผมเฮ็ดต้องได้ต้องประสบผลสำเร็จ แต่ดีที่ผมมาเจอบ้านพี่หมอนะครับ เพิ่นปลูกทุเรียนไว้อ๋อผมเลยถามเพิ่นว่า วิธีการดูแลรักษาเฮ็ดจั่งใดของพี่คือใหญ่ของผมปลูกหกสิบต้นคือเหลือหกต้น นั่นแหละครับความรู้ที่เพิ่นให้ เอฟ ซี ของเฮาที่เบิ่ง YouTube อยู่นะครับ ลองเอาสูตรของพี่หมอสุผลนี่ ไปใส่ลองเบิ่งครับ คันได้ผลแนวใดกะ แจ้งมาให้ฮู้แหน่เด้อครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับสุดท้ายนี่ครับต้องขอขอบคุณคุณขจิตจิตนะครับที่มาซอยเบิ่งต้นทุเรียนเป็น
ครับผม
เอฟ ซี ที่ตามมาประจำครับสุดท้ายครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณคุณหมอ
ครับครับครับ
ที่ให้ความรู้นะครับ
ครับ
ในการบำรุงดูดูแลรักษาทุเรียน คิดว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็คือสิอยากรู้นะครับ
ครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ